ค่ะ
เออจะตกได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้
แล้วขอเรียนเชิญนางแบบนายแบบทั้งหมดกลับขึ้นบนเวทีด้วยนะคะ งั้นเริ่มท่านแรกเลยค่ะ คุณป่าน present ชุด
ก็สำหรับการแตกโจทย์ของป่านในครั้งนี้นะครับ จากคำว่า I real แล้วก็ move to คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพื่อพบเจอสิ่งต่างๆ เพื่อสัมผัสกับสิ่งรอบข้างนะครับ ป่านตีโจทย์เป็นในเรื่องของประสาทสัมผัสทางกายอะครับซึ่งก็คือ body ของเรา เป็นเรื่องของป่านดึงเอาเรื่องของ figure ของมนุษย์นะครับมาใช้ก็เป็น ชื่อคอนเซ็ปต์ว่า naked ครับคือเปลือยก็คือเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวลักษณะของเส้นที่ซ้อนทับกันของการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็ แตก คือป่านจะทำให้มันออกมาเป็นแผ่นนะครับคือตีจากกล้ามมวลกล้ามเนื้อให้ออกมาเป็นแผ่น เพื่อที่ว่าเวลา เดินเคลื่อนที่ออกไปข้างหน้าแล้วเนี่ยมันก็จะสัมผัสกับลมอะครับมันก็จะมีลักษณะของการแบบเปิดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของชุด
งั้นเชิญกรรมการ คอมเมนต์ท่านแรกเลยครับอาจารย์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เอาหมดเลย
เอา present ก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์นะครับ ได้ครับโทษทีครับ
ขอคนละสั้นๆแบบที่เพิ่งออก
ครับผม งั้น เชิญดีไซเนอร์ท่านต่อไปเลยค่ะ คุณเบียร์
ก็ในส่วนของเบียร์ก็คือ ในส่วนเบียร์ก็คือ เหมือนว่าเปลือกที่ห่อหุ้มเราไว้ จงทำลายเปลือกนั้น ออกไป Realize จงเชื่อมั่น ก็คือ โครงชุดก็จะเปรียบเสมือนหัวใจที่แข็งกล้า มีความเชื่อมั่นที่จะทำลายกำแพงความกลัวนั้นออกมาสู่โลกภายนอก
เชิญดีไซเนอร์ท่านต่อไปค่ะ
I real กับการได้พบเจอบอลจับคำหนึ่งมาด้วยคำว่าเป็นประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการพบเจอบอลคิดว่าคนเราในการที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามันคือการต้องใช้ความรู้สึกเจอกันบอลเลยแตกโจทย์ออกมาเป็นคำว่า osmosis osmosis ก็คือการเชื่อมผ่านโดยมีน้ำเป็นสื่อกลาง ซึ่งในที่นี้ I real เราคือใช้ความรู้สึกของคนกับธรรมชาติครับบอลก็เลยเอาไอเดียตรงนี้ครับมาเล่นที่โครงชุดแล้วก็ตัวของ detail บอลเลือกที่จะใช้เรื่อง มาเล่นกับเสื้อผ้าผู้ชาย และใช้ความแข็งนะครับ แต่ว่าทำให้มันดูเคลื่อนไหว แล้วก็ใช้การตัดต่อเหมือนภาพที่เห็นการเชื่อมต่อเข้าหากันของชิ้นบนและชิ้นล่างนะครับใส่ลายกันเชื่อมต่อกันการออสโมซิสเข้าหากันของทางด้านความรู้สึก โดยที่มันจะมีความ sensitive อย่างหนึ่งก็คือเหมือนการเราได้รับความเป็นธรรมชาติเข้ามาก็คือเหมือนการ move on นะครับมันก็นำมาใช้ในฟอร์มของตัว ฉากโปสเตอร์ที่ติดอยู่ก็ตามอาจจะขับรถไปเจอสายลม อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเย็นสบายไปกับมันนะครับ
ครับ
5 4 3
งั้นขอเชิญดีไซเนอร์ท่านต่อไปค่ะ
ครับ ก็ ในส่วนที่ผมได้ inspire มาจาก Ariel นะฮะแล้วผมก็เลยคิดว่าการที่จะไป พบเจอหรือว่า เจอกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยผมคิดถึง การใช้ร่างกาย ที่ เหมือนกับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและประสาน ด้วยความกลมกลืนเพื่อแล้วเราทำเหมือนกับให้เราทำความรู้จักกับสิ่งรอบตัวเราให้ดีขึ้นนะฮะโดยผมใช้ texture ของ ละเป็นลายเส้นล้อกับชีระร่างกายคนนะฮะเหมือนกับเราไปด้วยกัน แล้วก็ใช้ ผิวสัมผัสเหมือนกับ ความเป็น layer แล้วก็ texture ในตัวชุดเนี่ยเพื่อให้เหมือนกับ บอกถึงการใช้สัมผัสทั้งห้าในการ ดำเนินไปด้วยกันนะครับ
ดีไซเนอร์ท่านสุดท้ายค่ะ คุณสุย
สำหรับผมนะครับการเคลื่อนที่เพื่อไปเรียนรู้ รับรู้สิ่งต่างๆผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือการเปิดใจผมเลยใช้คำว่า open mind มาเป็น ธีมหลักในชุดนี้ แต่ว่าเล่นคำ clean mind ที่แปลว่าถ้าเป็นคนเราก็คือเปิดใจ เปิดร่างกาย เล่นคำว่า mind ที่แปลว่าของใช้ ก็คือถ้าเป็นคนเราก็คือเปิดประสาทสัมผัสทั้งห้าแต่ถ้าเป็นชุดผมก็นึกไปถึงการเปิดให้เห็น เส้นใยเห็นเนื้อแท้จริงๆของเสื้อผ้าเห็นต้นกำเนิดของเสื้อผ้า ก็เลยนำธีมนี้มาใช้
เดี๋ยวกรรมการ ต้องเชิญ